คืนผีจีนย้อนยุคที่ทำงานต่างแดน สวัสดีค่ะทุกคน ครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่หลอนที่สุดตั้งแต่ทำงานมา และยังเป็นครั้งแรกที่ทำให้เราเข้าใจว่าการดูแลตัวเองในต่างแดนคือเรื่องจำเป็นที่สุด เราไปทำงานที่จีน บริษัทส่งไปลงพื้นที่โปรเจกต์หนึ่งที่ต้องทำดึกถึงดึก คืนนั้นเราพักโรงแรมสไตล์จีนย้อนยุค ตกแต่งไม้ล้วนๆ ประตูหน้าต่าง ทุกอย่างมีลวดลายโบราณ สวย แต่บรรยากาศมันเงียบและหนักหน่วงแบบแปลกๆ หลังจากประชุมหนักทั้งวัน เราปวดคอ ปวดไหล่ หลังเกร็งจนเกือบยืนตรงไม่ได้ หยิบสเปรย์ประจำตัวขึ้นมาฉีดเบาๆ ช่วยให้ผ่อนคลายพอจะเดินไปล้างหน้า แต่ทันทีที่เราหันหลัง เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นด้านหลัง เหมือนคนใส่ชุดโบราณเดินช้าๆบนพื้นไม้ เราสะดุ้ง พยายามหันไปดู แต่ไม่มีใครอยู่เลย ก๊อก ก๊อก ประตูห้องโดนเคาะเบาๆ เรานิ่งจนตัวแข็ง มือสั่นจนพ่นสเปรย์ไม่ตรงเป้า กลิ่นสเปรย์ฟุ้งไปทั่วห้อง แต่กลับทำให้ใจเราคลายเกร็งลงนิดหน่อย ในความเงียบ เราเริ่มได้ยินเสียงกระซิบจีนเก่าๆ เหมือนผู้หญิงพูดซ้ำๆว่า ออก ออก อย่าขวางทางฉัน หัวใจเต้นแรงจนเกือบหลุดออกจากอก เราแทบลืมหายใจ แต่สภาพหลังบ่าเกร็งเกินกว่าจะวิ่งออกจากห้อง เลยตัดสินใจนอนนิ่งๆ ห่มผ้า พยายามใช้สเปรย์บรรเทาอาการคลายตัวเอง แล้วเราเห็นเงาในกระจก เป็นผู้หญิงใส่ชุดจีนโบราณ ยืนอยู่ตรงปลายเตียง เงียบ นิ่ง แต่สายตานั้นเหมือนมองทะลุหัวใจ เรากลั้นหายใจ และสังเกตว่าตัวเองเกร็งมากจนหลังล็อก ถ้าไม่พกสเปรย์ไว้อาจเป็นลมหมดสติไปแล้ว เช้ามาเพื่อนร่วมงานถามว่า เมื่อคืนไหวไหม เห็นนั่งคอตึงอยู่ทั้งคืน เราแอบหัวเราะขำตัวเองแล้วบอกว่า แค่หลังเกร็งคิดว่าตัวเองอยู่ในฝันแปลกๆ แต่เรื่องหลอนยังไม่จบ วันต่อมาเราต้องกลับไปทำงานที่ไซต์ เดินผ่านซอยเล็กๆ ข้างโรงแรม เห็นร้านเล็กๆ ข้างทาง เป็นคลินิกกายภาพเล็กๆ มีคนเข้าออก เพื่อนร่วมงานบอกว่าแนะนำให้ตรวจหลัง เพราะหลายคนมาที่นี่หลังจากนอนโรงแรมโบราณ แล้วไม่สบายตัว เราเลยเข้าไปตรวจ หมอจับจุดตรงหลังเรา และบอกว่า เธอเกร็งหนักมาก เดี๋ยวจัดให้คลายตัว เดินออกมารู้สึกโล่งขึ้นเหมือนหลังถูกปลดล็อก และนั่นทำให้เราเข้าใจทันทีว่า ในความหลอนบางอย่าง ร่างกายก็เป็นสิ่งที่ต้องพึ่งพา และดูแลก่อนจิตใจจะไหว จากคืนผีจีนย้อนยุค เราเรียนรู้ว่าต้องมีอุปกรณ์ส่วนตัวเล็กๆ ติดตัว เช่น สเปรย์คลายกล้ามเนื้อ อย่าฝืนทำงานทั้งที่ร่างพัง การดูแลตัวเองสำคัญที่สุด ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหน หรือเจออะไรหลอนขนาดไหน และจนทุกวันนี้เราก็คงเก็บสเปรย์ไว้ติดตัวเวลาเดินทางไกล เผื่อคืนไหนเจอความเงียบ หรือเสียงกระซิบแบบนั้นอีก เราจะพร้อมเผชิญโดยไม่พังทั้งร่างทั้งจิตใจ